สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกปลาข้างนานะคะ ตัวแรกก็ฮุบเหยื่อแล้วก็ไปพันหญ้าอยู่ข้างล่างนะคะ เอาขึ้นยาก ต้องดึงหญ้าขึ้นมา
ปลาอะไรติดอ่ะ
ดูซิว่าปลาอะไร
โอ้
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน เอา
ปลาช่อนนาตัวไม่ใหญ่
เอาขึ้นมาบะมาฝั่งก่อน ดึงไม้ออกด้วย ปลาช่อน
เดี๋ยวเราจะไปปลดแล้วจะเอาไปขังไว้ก่อน ต้องย้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาจุดใหม่
เออเอาเสียบลงนะ
ถัดมาจุดนี้ ตรงนี้ก็หญ้าเยอะน้ำลดลงเยอะนะ แต่ว่าน้ำก็ยังขุ่นแดงอยู่ ดูสิปลาตัวนี้เริ่มไปแล้วค่ะ เอ้า ปลาขาวตัวแรก ปลาขาวหางแดงตัวแรกนะ ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว สะบัดแรงจริงๆ ใส่กระติกน้ำแข็งน็อกไปเลยค่ะ เพราะพวกนี้เขาจะตุยเร็ว ตุยแล้วมันไม่ค่อยอร่อยแล้วน็อกแบบนี้จะสดกว่า มา ดูคันที่สอง วิ่งเข้าพงหญ้าอีกแล้ว เราดู ดึง ไอ้ปลาขาวหางแดงค่ะ ไซส์ตัวเล็กกว่าตะกี้นิดนึง เอาเหยื่อไส้เดือนนะคะวันนี้ มาลุ้นต่อใส่เกี่ยวเหยื่อแล้วก็โยนไป น้ำวนนะคะตรงโค้ง มันไม่มีที่วางมีแต่หญ้า พอน้ำลดลงเยอะๆนี่ หญ้าข้างล่างจะเยอะมากเลย มีทั้งไม้ทั้งกอไผ่ ไหนแล้ว เริ่มตอดแล้วค่ะ จะเป็นปลาเล็ก ดึงก็ โอ้ ไม่ติดนะคะ นี่จะเป็นปลาเล็กนะอย่างเงี้ย ฝูงปลาเล็กเข้าต้องย้าย ขยับที่โยนเบ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ตอดแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะมุดไปแล้ว ดึงก่อน อุ้ย ปลากระทิงค่ะ ไม่ต้องเอาขึ้นไปข้างบนแล้ว ตรงนี้มันตะลิ่ง เดี๋ยวร่วงค่ะ ปลดยากค่ะ ต้องสอยคางนะคะ ใช้มีดปลายแหลมเล็กๆนะคะ สอยคาง ตัวนั้นยังไม่ได้ปลดเลยค่ะ คันที่สองเริ่มกินไปแล้ว เราจะพักตัวนั้นไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาดึงคันนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ดึง
กระทิงอีกแล้ว
ปลากระทิงนะคะ เข้าพร้อมกันกับตัวตะกี้เลยอะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ตัวนี้ยังไม่ทันได้ปลดนะคะ ตัวแรกยังเอามาโยนไว้ตรงนี้ก่อนวิ่งลงข้างล่าง ตัวเท่ากันเลยอะ โอ้ย ถ้าปล่อยให้กินนานนี่พันหญ้านะคะ เอาขึ้นยาก ต้องรีบดึงขึ้นมา แรงเยอะนะปลากระทิงเนี่ย ต้องใส่ถุงมือนะคะ ถ้ามือเปล่าไม่ได้ เอาออกยากนิดนึง ถ้าใครกลัวลื่นก็เอาคลุกดินคลุกทรายก่อนค่ะ จะจับง่าย ใส่ถุงมือด้วยนะคะ มันไม่งั้นมันจะหั่นมือเราเจ็บ สอยตรงคางค่ะ ได้แล้วค่ะ ตุยเรียบร้อยนะคะ ปลากระทิงก็จะกินลึก เวลาเอาออกค่อนข้างยาก ถ้าเราออกช้านี่ เขาจะม้วนตัวแล้วก็พันสายเบ็ดยุ่งอีลุงตุงนางกันเลยแหละ ดูตัวนี้ ตัวนี้คุกดินไว้เรียบร้อย มันลื่นค่ะ แต่ข้างหลังอ่ะเขาจะเป็นเหมือนฟันเลื่อย จะคมมาก ต้องระวังหน่อย เราใช้มีดนะคะ มีดเล็กๆไปแหลมๆ หรือใช้ครีมตัดก็ได้นะคะ มีสำหรับที่ว่าตกปลาโดยเฉพาะอะค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราไปตกกันต่อค่ะ เก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง น้ำแดงนิดนึงนะคะวันนี้ มันถึงมีปลากระทิงเข้า ถ้าน้ำใสๆปลากระทิงไม่ค่อยมากินเหยื่อ เหมือนมีปลาช่อนนะ มาแล้ว เอ้า ปลาช่อนจริงๆด้วยค่ะ กระโดดฮุบเหยื่อเลยอ่ะ ปลาช่อนตัวเล็กอีกแล้ว รู้สึกว่าช่วงเดือนตุลาพอเข้าตุลาปุ๊บจะมีพวกปลาช่อนเยอะ อย่างนี้มาขยับมาจุดนี้บ้าง เอา เห็นไหมคะปลา ปลากระโดดฮุบเหยื่อ เอา แรงด้วยนะ น่าจะเป็นปลาช่อนนะเนี่ย ติดหรือยัง ติดหรือยัง เอา คันขวาก็ตอดเหมือนกัน ลองดูก่อน เอา ไม่ติดค่ะ ดูคันซ้ายที่ปลากระโดดขึ้นตะกี้ กลับมากินอีกแล้วค่ะ นี่ ปลาช่อนตัวเล็กค่ะ ล่วงไปแล้วค่ะ จะไม่เอานะคะ ปล่อยให้เขาหลุดไปเลย ที่กระโดดมาไม่เข้านะคะ ตัวใหญ่อะ ตะกี้อะ ฝูงปลาช่อนเยอะทุกจุดเลยค่ะ แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ค่ะ เป็นฝูงปลาเล็กมาแล้วก็จะมาไล่ปลาขาวที่เราจะมาตกกัน มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่เข้าเลยช่วงนี้อะ ตอนนี้ดึงอีก ตัวนิดเดียว <laughs> เอาล่วงไปเลยค่ะ ปล่อยไปค่ะ ไปแล้วค่ะ ดูสิ ดึงเข้าออก ปลาขาวหางแดงค่ะ ทำไมมีแต่ไซส์แบบนี้เนาะ ไปละ คันต่อไป จะได้ปลาอะไร เอาดึง เอา ปลากระทิง <laughs> บางคนก็เรียกปลาหลาดนะคะ หน้าตาแปลกประหลาดลายเหมือนงูค่ะ ดิ้นกระเดียวกระเดียว มา ขยับมาเรื่อยค่ะ ตะกี้ร้อน หาร่มไผ่ก่อน แดดกำลังมา ตรงนี้มีคนมาตกแล้วนะคะ มีรอย ลำหวาน ดึงไปแล้วค่ะ เอา หลุดค่ะ ตอดเร็วกินเร็ว หลุดเร็ว ไปแล้ว คันนี้ลงสิ เอา ดึง หลุดอีกอ่ะ มา คันนี้ตอดยิกยิกนิ่มๆไปละ ดึง ดึง เอา เอา ดูนี่ ตัวกินเหยื่อ ที่บอกว่าหลุดเนี่ย ปูนาค่ะ ถ้าตรงไหนมีปูนี่ กินเหยื่อหมด แถมกัดสายเบ็ดนะคะ ตัวนี้ ยกขึ้นไว้ข้างบนก่อน แดดร้อนนะวันนี้ ไปละ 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 ไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นปลาเล็ก ปลาเล็กเข้าเดี๋ยว วางลงจุดใหม่ก่อน ไปแล้วค่ะ ถัดมาหน่อยนึง ทิ้งอีกคันไว้ตรงนู้นดึงก่อนอ้อน่ะ ปลาขาวหางแดงค่ะ น้ำค่อนข้างจะเป็นน้ำวนตรงนี้มันปลาเล็กเข้าเยอะแล้วก็จะมีพวกปู พวกปลาช่อนตัวเล็ก อีกคันทิ้งไว้จุดเดิมนะ เสียบปลายไว้ดูนี่มันเหมือนมีปลาติด เอานี่พันหญ้าแล้วค่ะ ปลาช่อนจริงๆด้วยแหละ นี่ ปลาช่อนรุ่นนี้จะเยอะเลาะริมฝั่งนะคะจะชอบมากินเบ็ดทำให้ปลาขาวเราหาย มาดูคันต่อไป ดึงก่อน โอ้ ปลาขาวหางแดง อีกประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ตกไม่ได้แล้วค่ะเพราะอากาศเย็นแล้วปลาไม่ค่อยกินเหยื่อแล้วค่ะ มาดูคันนี้เห็นยึกยึกยักยักนานละ เราดึงโอ้ ปลาขาวหางแดงไซส์มินิ เจอแต่จุดน้ำวนนะคะพอน้ำวนมากมันจะไปพันหญ้าใต้น้ำดึงก่อนเขาโอ้ ปลาขาวหางแดงค่ะ ตัวเล็กมากเลย มา มันไม่มีที่ตกนะคะมี จุดที่หญ้าน้อยๆนี่หายากมากช่วงนี้ ไปแล้วลองดูดึงก่อนโอ้ปลาขาวค่ะ น้ำวนนี่ตัวเล็กเยอะ เหลือนิดนึงพอได้ทอดนะคะวันนี้หาปลายากมากเลย เวลาดึงวัดก็ไม่ค่อยขึ้น มาดูคันนี้ค่ะโยนไปน้ำเชี่ยวอุ้ยดึงมา ปลาตะเพียนนะคะอ้าว อีกคันนึงเกี่ยวกันขึ้นมาค่ะอีกคันนึงวางข้างๆเกี่ยวกันมาเรียบร้อยค่ะยุ่งอีลุงตุงนาง ติดทั้งสองคันนะคะ ปลาขาวตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียนตัวหนึ่งพันกันน่าดูเลยจะได้ตัดสายเบ็ดไหมเนี่ย น้ำเชี่ยวนะคะวิ่งจูดๆไปพันสายกัน มาต่อกันค่ะ หลังจากปลดไปตะกี้โห ใช้เวลาน่าดู ดึง เอา โอ้ ปลาช่อนค่ะ รุ่นนี้ทั้งนั้น กินลึกค่ะ ปล่อยไม่ได้นะคะ ปล่อยไปก็ตุยเหมือนเดิม เอาไปทำกับข้าวดีกว่า
ปัดผ่านหัน
และนี่ก็คือผลงานนั่งจุกเจ้าอยู่หลายชั่วโมงนะคะ ได้แค่นี้จริงๆค่ะ ได้น้อยปลาเหมือนจะไม่ค่อยกินเหยื่อละ จะมีปลาช่อนปลากระทิง ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาขาวหางแดงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ